อ่ะโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผมโอเคครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวเซตดาบยกกันนะครับผมก็ status ดาบยกก็ประมาณนี้ครับผมจะเป็นบวกอ๋อนี่นะ แต่นี่ยัดยัดลูกแก้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็คือประมาณนี้เลย status รวมก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย นะครับผมก็คิ หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะ ตามนี้ครับผม status ตามนี้เลยครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ จะลง subway ให้ดูรอบนึง แล้วกัน แล้วก็จะไป พี พี แล้วก็จะไปอีเสาเหมือนเดิมนะว่าอีเสาเข้าหรือเปล่านะครับ ในการ E ของเขานะ ก็คือยกเลยครับผมหลบไม่ทันแน่นอน โอ้แต่นานจังวะกว่าจะเก็บอะไรได้กว่าจะยกมือขึ้นมานะโคตรนานประมาณห้าวินะความจริงผมอัดไปแล้วแหละแต่คือไฟล์เสียนะขอโทษด้วยก็จะลงแล้วแหละไม่ลงอาจจะได้ลงคลิปนี้อาจจะได้ลงวันพรุ่งนี้แล้วกันนะวันที่หนึ่ง ดูดิ ประมาณนี้ครับก็ ยกเลยมันยกขึ้นเลยอ่ะแบบปึ๊บเห็นไหมมันหลบไม่ทันแน่ๆครับ แต่แบบช้านะข้อดีคือเร็วข้อข้อเสียคือมัน delay ช้าในการดีวิ่งไป วิ่งไปแล้วอีได้เลยนะ นี่กูยกครับ บึ้มเรียบร้อยโคตรเท่ มา ยกครับ แต่ยกนานมากนะทุกคนถ้าแบบอะไรเคลียร์ได้เคลียร์ครับถ้าใครสายลงนั้นก็ไม่ต้องยกยกมั่วก็ได้แต่นี่คือผมมารีวิวให้ดูก็ อาจจะอีบ่อยหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะ อ่าผมยกหมดเลยแล้วกัน โยเดินเข้ามายกเลยครับยกหมดครับอือหือ บึ้มทุกคนดูดิไอ้ยี่มันโกงจริงนะเว้ย ในวอลก็โกงในพีพีผมก็ว่าโกงว่ะถ้าอย่างเงี้ย ไม่ไหวหรอก โกงเกิน ไปครับทุกคนมาดูครับ ม้วนหน้าไปครับ แล้วม้วนหน้าเข้าไปแล้วยกครับยกหมดอ่ะโคตรโกงโคตรกว้าง กว้างมากๆนะผมบอกเลยกว้างมากๆเซตนี้กว้างแบบมากๆเลย แต่คือ ทั้งเร็วทั้งกว้างอ่ะเฮียใครจะเล่นกับมันนะ เออทั้งเร็วทั้งกว้างจะเล่นด้วยอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมวิ่งไปวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วอีเลยนะ ยกเลยครับเนี่ยดูดิ กะจังหวะเอาครับประมาณเมจงเมจิกประมาณแล้วประมาณลิงโดนอะไรเงี้ยแล้วก็กะจังหวะเอานะ ไอ้เหี้ยโคตรโกงเลยว่ะ ไปครับ ม้วนหน้าทีหนึ่งครับ วิ่งมาแล้วยกครับโอ้โห อ่ะดูเอาแล้วกันทุกคนก็ตัดสินใจเอานะว่ามันมันมันควรซื้อหรือเปล่านะ สำหรับสายฟาร์มผมไม่แนะนำแล้วกันสายฟาร์มผมว่าน่าจะฟาร์มช้ามาก อย่าฟาอย่าเอาเลยครับเอาลิงดีกว่าถ้าสายฟาร์มนะ เผื่อยกบอสตัวใหญ่ๆไม่เข้าด้วยพวกบอส อ่าเกฟสี่อะไรเงี้ย อืมยกไม่เข้านะอีไม่โดนนะตายหายนะต้องตีธรรมดานะ อืม แนะนำเป็นลิงครับผมพวกถ้าใครสายฟาร์มจริงอ่ะอย่าเอาเลย น่าจะเหมาะกับสายวอนะตัวเนี้ยสายวอสาย พี พี ประมาณนี้ครับผมก็ทุกคนก็ลองอ่าลองลองตัดสินใจเอานะครับ ผมก็ได้มาแค่รีวิวเป็น guideline ให้ทุกคนดูว่ามันอีได้ประมาณนี้แล้วช้า delay วันห้าวิอ่ะผมยกให้ดูนะ สามสิบนะ บึ้มประมาณสามสิบสี่สามสิบห้าเห็นไหมเสร็จเดินได้อะ ประมาณนี้ครับมันช้ามากนะ มันช้าจริงๆนะผมไม่ได้โม้นะมันช้าแบบช้าจริงๆเลยนะ ในการ E อ่ะโคตรช้านะแต่คือมันเร็วมันยกได้เลยอ่ะปึ๊บ ยกบอสโชว์เลยนะยกบอสบอสไม่ได้ขยับเลยดูดิ อ่ะ มันโกงขนาดบอสไม่ได้ขยับเลยอ่ะคนมันโกงนะแต่คือ จะบอกไงอ่ะเร็ว เร็วกว้างแต่ในการ delay มันอ่ะช้า อืม ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนโจ๊กนะครับผม let's go อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูโจ๊กกันว่ามันจะเข้าไหม จะเร็วขนาดไหนผมต้องกัดจังหวะนะโจ๊กอ่ะ เพราะว่าตอนนี้มันก็จะ ต้องใช้ระยะพอสมควรเหมือนกันนะโจ๊กมันก็ยากเหมือนกันนะ มันต้องรู้จังหวะพอดีอ่ะผมก็จะไม่รู้เหมือนกันด้วยจังหวะไหนวะว่าไหนต้องเดิน เดินไปแล้วยกเฮ้ยถึงอยู่ว่ะทุกคน บึ้ม ประมาณนี้ครับ แต่ครับจบไว ยังไงก็เอสเดียวหาย โคตรโกง โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปตอน พี วี พี เลยครับผม ว่ามันโกงขนาดไหนเดี๋ยวผมจะได้ให้ดูสักตาหนึ่งแล้วก็จะไปตีป้อมให้ทุกคนดูด้วยว่ามันอีป้อมเข้าหรือเปล่านะครับผม let's go อ่ะโอเคครับผมว่ามันเริ่มมาครับสามนาทีครับผมว่า มันโกงหรือเปล่าครับดาบยกมันเล่นได้ดีจริงหรือเปล่านะ โอ้โหไรเดอร์ยีไม่ตาย มา จังหวะนี้ครับวิ่งมาครับผมเอ้า อะไรอะไรผมหลอกเมื่อกี้หลอกนะยกหลอกนะ ทืบก็ตายแล้วทืบก็ตายแล้วทืบก็ตายแล้ว ยกเลยครับผมงั้นหลบไม่ทันทุกคนนะมีคิวก็หลบไม่ทันหรอก โกงจริงๆเซตนี้ โกงมากๆนะทุกคนนะใครที่เล่นอยู่ว่า โอ้โห เตะผมหน่อยเตะผมหน่อยเตะผมหน่อย เตะผมหน่อยเตะผมหน่อยสวยทีไปเพื่อนสวย อ้าว อ้าวเรียบร้อย เออเออเออ โดนไปดิโดนทีผมไปทีหนึ่ง ตายไหมแตก โอ้โหโหลด เมโลดี้เล่นผมแล้ว ยกไปดิครับบึ้ม โคตรโกงทุกคน เฮียโคตรโกง ดูดิเดินมายกเดินมายกเลยอ่ะไอ้เหี้ย อย่างโกงอ่ะ โอ้โหกูหลบไม่ทันหรอก แต่ไม่ตายนะถึกนะ ถึกนะ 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 ถึกนะโอ้โห เฮียไม่เล่นเลย โอ้โหยกไปโดนอีก โอ้โหดูดิ โอ้โห นี่ไงอ่านใจไงอ่านใจไง ต้องมาอ่านใจทุกคนหลบได้เฉย หลบได้เฉยหลบได้เฉยเจอผมคืนดิ หลบได้เฉยเจอผมคืนดิ จังหวะอ่านใจครับต้องจังหวะนี้ครับจังหวะอ่านใจจริงๆนะ แม่งเล่นต้องอ่านใจอ่ะ เรียบร้อย ต่อเวลาครับทุกคนเพื่อความมันครับ เราแพ้ด้วยไม่ใช่หรอก อ้าว ทืบไปดิทืบไปดิ ทืบไปดิ โอ้โหแตกทุกคนจะแพ้ไม่ได้นะ ยกก่อนจังหวะนี้ยกก่อนได้เปรียบ บึ้มหายไปสอง โอ้โห ชนะไหมเนี่ยชนะไหมเนี่ย แพ้ครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะในการยกนะไวจัดๆนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปตอนตีเสานะทุกคนว่ามันจะโหดขนาดไหนนะอีเสาเข้าไปนะทุกคนนะ let's go อ่ะโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราอยู่ในวอลทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตตีป้อมสักครู่นะทุกคนนะเดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนที่ป้อมแตกนะครับทุกคน let's go อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ครบละเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอีเสาให้ทุกคนดูเลยว่ามันจะอีเสาเข้าไหมนะเซตดาบยกนะขออนุญาตอีแบบระยะตรงนี้ก่อนนะระยะตรงนี้ก่อนนะเอามีระยะเลย เส้นนี้แล้วกัน ว้า บึ้ม ไม่เข้าครับผมต้องระยะชิดหรือเปล่ามันไม่จิกหรือเปล่า บึ้มแสนสามครับผมเท่าระยะประชิดถึงเข้าครับผมแสนสามก็ถือว่า ถ้าเป็นระดับวอลผมว่าก็แรงนะแสนสามช่วยตัวบุกได้ดีนะตัวนี้คือป่วนแบบเกินร้อยเหมือนกันนะ แสนสามนะก็ถือว่าผมว่าโกงนะ เรายกไปปุ๊บ damage damage ยกอ่ะผมที่ผมบอกเป็น damage ยกอ่ะมันมีสองจังหวะ จังหวะแรกยกขึ้นไปจังหวะที่สองคือตอนระเบิดก็โดน damage เหมือนกันใครเข้ามาอยู่ในวงคือแตกนะครับ อืมประมาณนี้นะมันดีมันดีนะข้อดีมันก็มีนะข้อเสียก็มีเหมือนกันช้า อ่าโอเคเดี๋ยวผมอีฟให้ดูแค่สองรอบนะทุกคนแล้วก็จะพอแล้วว่าเข้าแสนสามจริงไหมหรือว่าคิ มาดูกัน มา ยกไป ปรับแสนสามครับทุกคนดูดิ แสนสามจริงๆครับ ก็คือเนี่ยยกเนี่ยจังหวะยกเนี่ยเพื่อนเหลาฟรีได้เลยนะ เนี่ยจังหวะยกเนี่ยคือแบบ โซนโซนให้เพื่อนได้เลยอะข้างบนบุกเงี้ยอ่ะปึ้มแสนสามครับ ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นเซตที่ยอดนิยมในวอลแน่นอนผมว่าวอลในนี้น่าจะเห็นบ่อย เดี๋ยวตัดภาพไปในวอลแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะดูให้วอลจริงมันใช้กันจริงหรือเปล่านะ Let's go มาดูกันวิธีการ E ของดาบยกนะทุกคนคู่นี้มีดาบยกแน่นอน ปรับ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 เดอะแบงค์ไปปรับปรับดาบยกนี่ดูจังหวะยกนี่ดูดิ บึ้ม เฮีย ไอ้สัตว์เอ้ยยกคนไป ยกโคตรดีดูดิดูแบบยกดูแบบยกนี่ นี่นี่ แพทริกแพทริก อืม ที่ยกวิธียกดูบึ้มเฮ้ย ไอ้เชี่ย มาดิเยี่ยยิงมาไม่เข้าเลย แล้วดูแพทริกยกตรงกลางครับสวยงามอร่ามแท้ เยี่ยแพทริกยกโคตรดี อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้แหละทุกคนก็เดี๋ยวขออนุญาต ตัดคลิปจบแล้วกันเนาะ อ่ะโอเค ทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ให้ดูทุกอย่างแล้วครบแล้ววอลจริงก็ใช้กันจริงนะครับผมก็โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ